สวัสดีครับวันนี้มากันที่วัดสังกระต่ายนะครับ ซึ่งเป็น โบราณสถานนะฮะที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางนะฮะเนี่ยฮะ จากการขุดสำรวจนะฮะก็ พบว่า คือสร้างมาตั้งแต่ประมาณพุทธศักราชที่ สองพันสอง นะฮะถึง สองพันสามสิบสอง นะฮะ ครับและนี่ก็เป็น ภาพการสำรวจใน ครั้งแรกๆเลยนะครับผม ที่มีการขุดสำรวจโบราณสถานวัดสังกระต่ายแห่งนี้นะครับ ครับผมดูจากลักษณะอาคารนี้ก็เป็นอาคารที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัย อยุธยาตอนต้นนะฮะ แต่ว่าปัจจุบันก็เหลือแค่ ตัวพระอุโบสถนะครับผม ที่ถูกปกคลุมด้วยต้นโพนะฮะ เนี่ยครับดูจาก ลักษณะอิฐ ก็เป็นอิฐเก่านะครับ ครับและเดินเข้ามาตรงกลาง พระอุโบสถ เขาจะพบกับพระพุทธรูปนะฮะสามองค์นะครับผมซึ่ง คาดว่าน่าจะถูกปั้นขึ้นมาใหม่นะฮะจากพระพุทธรูปเดิมนะฮะที่เคยประดิษฐานอยู่ที่นี่ ครับผมสำหรับตรงจุดนี้ฮะก็จะมีห้องที่ประดิษฐานรูปหมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับผมแล้วก็ พ่อปู่พญานาคนะครับ วัดสังกระต่ายนะฮะก็ จะเหลือแค่ สร้างพระอุโบสถที่ ถูกปกคลุมไปด้วยต้นโพเท่านั้นนะฮะ ส่วนสิ่งก่อสร้างอื่นๆนี่ก็ไม่ได้ปรากฏแล้วนะครับผมไม่ใช่วัดร้างอีกต่อไปแล้วนะเนื่องจาก มีการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วก็เปิดให้ประชาชนได้เข้ามานมัสการพระพุทธรูป ที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถหลังเดิมนี้นะครับผมสนใจก็แวะชมกันได้ฮะอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะฮะของจังหวัดอ่างทองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะฮะ ครับและบริเวณนี้ก็คือโบราณสถานที่เรียกว่าวัดจาบนะครับผมซึ่ง ปัจจุบันอยู่ในเขตบ้านของประชาชนนะฮะเข้าไม่ได้นะครับ เป็น ก็จะมีเป็นซากพระอุโบสถนะฮะ เป็นพระอุโบสถเก่านะฮะดูแล้ว ซึ่งจริงๆก็อยากจะเข้านะฮะแต่ว่ามีมีมีการล้อมรั้วเอาไว้นะครับผมเนี่ยฮะ เข้าไม่ได้นะครับผม ก็ถ้าจะเข้าคงต้องขออนุญาตนะฮะ ทางเจ้าของพื้นที่นะครับผมวัดจาบนะครับ ก็ดูได้แค่ในระยะนอกรั้วนะครับผม โบราณสถานวัดจาบนะฮะซึ่ง ก็มีเป็นส่วนของ น่าจะเป็นพระอุโบสถนะฮะดูแล้วก็น่าสนใจครับผม ก็ เก็บตกมาให้ชมกันนะครับ ครับและนี่ก็คืออนุสาวรีย์ของท่านขุนรองปลัดชูนะครับผมที่ อยู่ในวัดสี่ร้อยนะครับผม ซึ่ง วีรกรรมของท่านนะก็คือ นำทหารกองอาธมานะฮะเข้าสู้รบพม่าอย่างกล้าหาญนะฮะที่อ่าวว่าขาวนะฮะโดยกองกำลังของท่านมีจำนวนแค่สี่ร้อยคนนะฮะ แต่ก็ยังสามารถต้านทานกองทัพพม่าที่ ยกเข้ามาทางอ่าวว่าขาวนะครับผมเพื่อที่จะมุ่งตรงไปกรุงศรีอยุธยานะฮะ จนกระทั่งท่านแล้วว่า ทหารในกองทัพของท่านนั้นเสียชีวิตทั้งหมดนะฮะที่อ่าวว่าขาวก็อย่างที่ฐานมีจารึกไว้นะว่าหากไม่มีวีรกรรมของขุนรองปลัดชูก็จะไม่มีวีรกรรมของชาวบ้านบางระจันนะครับผม ซึ่งเรื่องราวของท่านขุนรองปลัดชูกับ วีรกรรมของท่านที่อ่าวว่าขาวนั้นเกิดก่อนวีรกรรมของชาวบ้านบางระจันถึงแปดปีนะฮะ อนุสาวรีย์แห่งนี้ ชาวบ้านอำเภอวิเศษชัยชาญนะฮะ ก็ร่วมใจกันสร้างเพื่อให้ประชาชนรุ่นหลังหรือว่าลูกหลานได้รำลึกถึงความกล้าหาญของท่านเมื่อ ครั้งที่ท่านออกศึกที่อ่าวว่าขาวนะครับ ครับและบริเวณนี้ก็คือเป็นเจดีย์ที่ ว่ากันว่าบรรจุอัฐิของทหารทั้งสี่ร้อยคนนะฮะ ที่เสียชีวิตในการสู้รบที่อ่าวว่าขาวนะครับผมแล้วก็รอบๆเจดีย์นี้ก็มีเป็นรูปปั้นของนักรบ นะฮะ นักรบชาววิเศษชัยชาญนะครับผม ครับและบริเวณนี้ก็คือวัดสี่ร้อยนะฮะก็คือเป็นวัดสี่ร้อยดั้งเดิมเลยนะฮะ เป็นสถานที่ตั้งดั้งเดิมของวัดสี่ร้อยนะครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะซึ่ง ปัจจุบันวัดสี่ร้อยนี่ก็คือ ได้ย้ายไปตั้งใหม่ฮะที่วัดปัจจุบันนะฮะที่แต่ว่าบริเวณนี้นะครับที่ว่ากันว่าเป็นที่ฝังศพของทหารสี่ร้อยคนนะฮะ ที่สิงสถิตของดวงวิญญาณของทหารทั้งสี่ร้อยนะฮะ ถึงสถานที่ดั้งเดิมก็คืออยู่ตรงนี้นะครับผม
ต้นตระกูลไทย ใจท่านเยี่ยมหา รักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน สู้จนสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้าน เมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชี